สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สุขใจด้วยธรรมครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากจะชวนทุกท่านมาคุยกันครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคนในยุคนี้เลย นั่นก็คือ การใช้ชีวิตอย่างไรให้ไม่ทุกข์ ในโลกที่หมุนเร็ว แข่งขันสูง และเต็มไปด้วยความวุ่นวายรอบตัวเราแบบนี้
ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ความทุกข์ที่เรากำลังพูดถึงในบริบทของคนยุคใหม่ มันคืออะไรกันแน่ครับ หลายคนอาจจะคิดว่า ความทุกข์คือความเจ็บป่วยทางกาย หรือการสูญเสียครั้งใหญ่ แต่จริงๆ แล้ว ความทุกข์ในยุคนี้มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ความเครียดจากการทำงาน งานที่ถาโถมเข้ามา อีเมลที่ต้องตอบตลอด 24 ชั่วโมง ความกดดันเรื่องเป้าหมาย ทำไมเพื่อนร่วมงานคนนั้นถึงได้เลื่อนตำแหน่งเร็วกว่าเรา การเปรียบเทียบในโซเชียลมีเดีย เลื่อนฟีดไปเจอเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศ ใช้ของแบรนด์เนม ได้เงินเดือนเยอะกว่า ดูเหมือนชีวิตดีดี แล้วเราล่ะ ทำไมชีวิตเราถึงดูธรรมดาจัง ความวิตกกังวลเรื่องอนาคต จะเก็บเงินยังไงให้พอใช้ตอนแก่ เศรษฐกิจแบบนี้จะพอมีงานทำไหม ลูกจะเข้าโรงเรียนดีๆ ได้หรือเปล่า ความเหงาในเมืองใหญ่ อยู่ท่ามกลางคนเป็นล้าน แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจ และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกไม่พอ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ อยากได้เพิ่มอีกนิด อยากเป็นที่ยอมรับมากกว่านี้ อยากมีมากกว่านี้ พอไม่พอก็ทุกข์ พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า ทุกข์เป็นสัจธรรม คือความจริงที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะรวยหรือจน จะเป็นคนมีชื่อเสียง หรือคนธรรมดา แต่การรับมือกับความทุกข์ต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญ
วันนี้ผมมี3หลักธรรมง่ายๆ ที่ผมคิดว่าเราทุกคนสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตในยุคปัจจุบัน เพื่อลดทอนความทุกข์ และเพิ่มความสุข สงบ ให้กับชีวิตของเราได้อย่างแท้จริงครับ 1. หลักแรกคือ สติตลอดเวลา
ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้า ข้อมูลข่าวสารที่ถล่มทลาย สติคือเครื่องมือสำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้เราไม่หลงไปกับกระแสภายนอก และไม่จมดิ่งกับความคิดฟุ้งซ่านในอดีตหรืออนาคตครับ ฝึกอยู่กับปัจจุบัน แทนที่จะกังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ลองหัดกลับมาอยู่กับตอนนี้ให้มากขึ้น การอยู่กับปัจจุบันคือการรับรู้สิ่งที่เรากำลังทำ กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตอนขับรถ แทนที่จะคิดถึงเรื่องงานที่จะไปทำ หรือเรื่องที่บ้านที่ยังไม่ได้เคลียร์ ลองสังเกตการจราจร สัมผัสพวงมาลัย รับรู้เสียงเครื่องยนต์ ไม่ต้องรีบร้อน แต่ขับด้วยความระมัดระวังและสติ ตอนกินข้าว หลายคนกินข้าวไป เล่นมือถือไป คุยโทรศัพท์ไป ทำให้เราไม่รับรู้รสชาติอาหารเลย ลองเปลี่ยนมาตั้งใจกินข้าวแต่ละคำ สัมผัสรสชาติ กลิ่น สีสันของอาหารอย่างช้าๆ จะพบว่าเรามีความสุขกับการกินมากขึ้น และอิ่มเร็วขึ้นด้วยซ้ำ ตอนคุยกับคนอื่น แทนที่จะคิดว่า เดี๋ยวจะพูดอะไรดี หรือคิดเรื่องอื่นไปเรื่อยๆ ลองตั้งใจฟังอีกฝ่ายอย่างแท้จริง สบตา ตอบสนองอย่างมีสติ การทำแบบนี้จะทำให้การสื่อสารมีคุณภาพมากขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นด้วยครับ สติไม่ได้หมายถึงการห้ามคิด แต่หมายถึงการรู้ทันความคิด การรู้ว่าเรากำลังคิดอะไร กำลังทำอะไรอยู่ เพื่อที่เราจะไม่ตกเป็นทาสของความคิดเหล่านั้นครับ
2. หลักที่ 2 รู้ทันอารมณ์ อารมณ์เป็นสิ่งธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับทุกคน แต่การที่เราถูกอารมณ์ครอบงำต่างหากที่ทำให้เกิดความทุกข์ครับ การรู้ทันอารมณ์คือการฝึกที่จะมองอารมณ์ของเราเอง เหมือนมองดูเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า
สังเกตโดยไม่ตัดสิน เมื่อเกิดอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความหงุดหงิด ความเสียใจ หรือแม้กระทั่งความสุข ลองสังเกตอารมณ์นั้นโดยไม่พยายามกดทับ หรือไปยึดติดกับมัน ให้มองมันเหมือนเป็นแค่ปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในใจ ยกตัวอย่างเช่น คุณเคยไหมครับที่อยู่ดีๆ ก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา ทั้งๆที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นชัดเจน ถ้าเป็นเมื่อก่อน เราอาจจะหงุดหงิดต่อไป หรืออาจจะไปลงกับคนรอบข้าง แต่ถ้าเราลองใช้หลักนี้ คือ รู้ทัน อารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอาจจะลองพูดกับตัวเองในใจว่า อ๋อ ตอนนี้เรากำลังรู้สึกหงุดหงิดนะ หรือความโกรธกำลังเกิดขึ้นในใจเรานะ แค่การรับรู้ว่ามันเกิดขึ้น โดยไม่ไปต่อเติมความคิด หรือไปตัดสินว่ามันไม่ดี หรือไม่ควรเกิด แค่นี้อารมณ์นั้นก็จะค่อยๆเบาบางลงไปเองครับ เหมือนเมฆที่ลอยมา แล้วก็ลอยผ่านไป บางคนเวลาอกหัก ก็จะจมดิ่งอยู่กับความเสียใจ คิดซ้ำๆวนไปวนมา จนความทุกข์นั้นกัดกิน แต่ถ้าเราลองบอกตัวเองว่า ความรู้สึกเสียใจกำลังเกิดขึ้นนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของการอกหัก แล้วพยายามผ่อนคลายลง ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นไหลผ่านไป เหมือนกับการยอมรับว่าเราป่วย แล้วทานยาพักผ่อน ไม่ใช่การไปปฏิเสธความเจ็บป่วยนั้น การรู้ทันอารมณ์ และการเข้าใจกฎแห่งกรรม ไม่ได้หมายถึงการเก็บกดอารมณ์ หรือการเป็นคนยอมคน แต่หมายถึงการเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างชาญฉลาด และมีสติ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดต่อตัวเราและผู้อื่นครับ
3. หลักที่ 3 ปล่อยวางในสิ่งควบคุมไม่ได้ หลายครั้ง ความทุกข์เกิดจากการที่เราพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่ความเป็นจริงคือ มีหลายสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภายนอก คำพูดของผู้อื่น หรือแม้แต่ความคิดบางอย่างของเราเอง ยอมรับความไม่แน่นอน โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ลองฝึกยอมรับความจริงข้อนี้ เมื่อเรายอมรับความไม่แน่นอนได้ เราจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้น ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่คาดหวัง และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า คุณวางแผนการเดินทางไปเที่ยวอย่างดีทุกอย่าง จองตั๋ว โรงแรม วางแผนกิจกรรมเป๊ะๆ แต่พอถึงวันจริง ฝนตกหนัก แผนพังหมดเลย ถ้าเรายึดติดกับแผนที่วางไว้ เราก็จะรู้สึกทุกข์ หงุดหงิด เสียใจ แต่ถ้าเรายอมรับว่า โอเค ฝนตกก็คือฝนตก เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วลองหาทางปรับแผน เช่น เปลี่ยนไปเที่ยวในร่ม หรือพักผ่อนในโรงแรมแทน บางทีเราอาจจะเจอความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ครับ เรื่องการเงินก็เช่นกัน เศรษฐกิจผันผวน บางทีหุ้นขึ้น บางทีหุ้นลง ถ้าเราไปยึดติดกับตัวเลขที่ขึ้นขึ้นลงลงทุกวัน เราก็จะเครียดตลอดเวลา แต่ถ้าเรายอมรับว่า สิ่งเหล่านี้มีความไม่แน่นอน โฟกัสไปที่การวางแผนการเงินที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ และเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวน ก็จะช่วยลดความกังวลไปได้มากครับ โฟกัสในสิ่งที่เราทำได้ แทนที่จะไปเสียพลังงานกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ให้หันมามุ่งเน้นกับสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีที่สุดในตอนนี้ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้กับสถานการณ์โลก หรือปัญหาใหญ่ ๆ ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เช่น ปัญหาโลกร้อน ปัญหาสังคม บางทีเราอาจจะรู้สึกไร้พลัง ไม่มีอะไรทำได้เลย แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมอง แทนที่จะไปโฟกัสกับปัญหาที่ใหญ่เกินตัว ลองถามตัวเองว่า แล้วอะไรที่เราพอจะทำได้ในตอนนี้บ้าง เช่น ถ้าคุณกังวลเรื่องโลกร้อน คุณอาจจะเริ่มจากการลดใช้พลาสติกในชีวิตประจำวัน แยกขยะ ประหยัดพลังงานในบ้าน หรือบอกเล่าเรื่องราวดีๆ ให้คนรอบข้างฟัง การที่เราได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่มันจะสร้างความรู้สึกว่า เรามีพลัง มีส่วนร่วม และลดความรู้สึกไร้ค่าลงได้ครับ กับการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน หรือการตัดสินใจของผู้บริหารที่เราไม่เห็นด้วย ลองโฟกัสที่การปรับตัว การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการพัฒนาตัวเองให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า นั่นคือสิ่งที่เราควบคุมได้ การปล่อยวางไม่ได้แปลว่า ไม่สนใจหรือยอมแพ้ แต่แปลว่า การเข้าใจขีดจำกัดของสิ่งที่เราควบคุมได้ และเลือกที่จะลงมือทำในสิ่งที่สร้างประโยชน์ได้จริง แล้วยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ
เราได้คุยกันไปแล้วถึง 3 หลักธรรมสำคัญ ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันได้อย่างไม่ทุกข์คือ สติตลอดเวลา รู้ทันอารมณ์ และปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หลักธรรมเหล่านี้อาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่การนำไปปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครับ มันเหมือนกับการออกกำลังกายที่ต้องทำบ่อยๆ ถึงจะเห็นผล ผมอยากให้ทุกท่านลองเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การตั้งใจกินข้าวแต่ละมื้อ การสังเกตลมหายใจเวลาที่เราเครียด การรู้ทันอารมณ์โกรธที่กำลังเกิดขึ้น หรือการยอมรับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา การใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันให้ไม่ทุกข์ ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา ไม่ใช่การทำตัวเฉยชา หรือเพิกเฉยต่อความจริง แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหาอย่างมีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ และยอมรับในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ต่างหากครับ เมื่อเราฝึกฝนและนำหลักธรรมเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะค่อยๆพบว่า เรามีความสุขสงบจากภายในมากขึ้น ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้อย่างมั่นคงและมีสติ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าใครมีคำถาม หรืออยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการนำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะอ่านทุกคอมเมนต์และตอบคำถามทุกข้อครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องสุขใจด้วยธรรมของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณสุขสงบ และมีความสุขมากขึ้น ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสงบในทุกวันของชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ